คุณบอกฉันนะคะ ว่าคุณเห็นคุณบอกฉันค่ะ ไม่เชื่อหลักฐานเหรออ๋อหลักฐานนะคะ ไม่รู้ไม่ใช่หลักฐานที่เห็นชัดเนาะถ้าเห็นคนอุ้มลุงอุ้มไปนะคะ คนทำนะคะ อ๋อค่ะเดี๋ยวรอวันตัดสินนะคะรอให้ศาลตัดสินทั้งหมดก่อนนะคะถึงตัดสิน แอดป้าจันหอมนะคะก็ยังอยู่ข้างลุงป้านะคะยังอยู่ข้างคุณลุงชัยพลวิภานะคะสมพรหลาโพนะคะ อ๋อ เขาจับหลักฐานแล้วนะป้าจริงใช่ไหมโอ้นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าศาลตัดสินนะคะว่าลุงทำขอให้รออีก2ศาลนะคะใจเย็นๆนะคะคุณผู้ รักความถูกต้องนะคะ รอให้เห็นศาลตัดสินก่อนนะคะเนาะว่าลุงทำนะคะถ้าลุงไม่ทำคุณจะขอโทษลุงไหมนะ คุณจะกลับมาขอโทษลุงไหมถ้าลุงไม่ทำ วันนั้นฉันดูข่าวตลอดค่ะ ทีแรกเขาจะไม่มีคนทำด้วยซ้ำนะฉันดูข่าวค่ะ ทีแรกเขาบอกจะไม่มีคนทำด้วยซ้ำเขาจะจบแล้วเนาะค่ะฉันดูงั้นเขาจะให้ลุงไปวางเงิน100,000 บาทเหรอ เพื่อ ได้ผู้ร้ายนะคะแล้วลุงจะวางเงิน100,000 บาทเพื่อจับตัวเองเหรอ ฮะ ลุงคุณตอบฉันสิคะ ถ้าวันนั้นน่ะ ถ้าเป็นคุณคุณจะวางเงินให้มาจับตัวเองไหมฉันถามคุณผู้คนฉลาดก่อนนะคะ คุณตอบฉันสิคะ ถ้าเป็นคุณคุณจะเอาวางเงินกับผบ.ตร.ตอนนั้นไหม คุณผู้ที่ฉลาดนะคะบอกฉันสิคะ ยังไงฉันก็ยังเชื่อ 1,000,000% นะคะเข้าข้างคนร้ายแบบนี้ระวังเอาแน่นอนค่ะฉันก็ขอให้น้องไปหักคอคนที่ทำน้องนะคะโอ้ยฉันก็ขอนะคะสาธุบุญนะคะโอ้อันนี้อันเป็นอวตารของ อันเขาเรียกว่าอะไรนะตัวดำๆไหมเอ่ยนะคะ อ๋อ อ๋อเหรอคะอุ้ยคุณช่างรู้จังยิงนะคะเนาะโอ้ เพื่อไม่ให้ถึงเพื่อไม่วางเพื่อไม่ให้สงสัยมันไงป้าอ๋อเหรอคะโอ้ค่ะค่ะ โอ้ คนอย่างลุงนะ แม้แต่สัตว์มีชีวิตลุงยังไม่ฆ่าแล้วลุงจะไปฆ่าคนที่ลุงรักนะคะลุงดูแลนะฉันนะคนฉันยิ่งฉันได้ไปอยู่กับลุง เป็น2-3 ปีไปไปกลับกลับเชียงรายกกอกเชียงรายจำปาดง ฉันยิ่งรู้ว่าคนอย่างลุง ไม่ทำคนได้หรอก ค่ะ อ๋อฆ่าไก่เหรอคะ โอ้ <chuckles> อืม ก็แอดย่าก็ขอนะสาธุนะคะคุณนะคะผู้ที่ใช้นามว่าผู้รักความถูกต้องและเป็นธรรมที่วันนี้ได้กล่าวหาคุณลุงว่าเป็นคนได้ทำน้องนะคะหากลุงทำน้องก็ขอให้ลุงนะคะรับกรรมที่ลุงทำนะคะหากลุงไม่ทำก็ขอให้คนที่ใช้นามชื่อนี้มีอันเป็นไปแล้วก็ถึงตระกูลลูกหลานคุณด้วยนะฉันขอเป็นตัวแทนนะคะองค์พระสยามเทวาธิราชพระธาตุดอยตุงพ่อปู่ปาริจิตนาคราชองค์ปู่ยศสุวรรณคาองค์พระแม่โสระพีองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุณป้าจันหอมนับถือขอให้นะคะเวรกรรมที่เขาใส่ร้ายหรือว่ากล่าวหาคนที่บริสุทธิ์ให้กลับไปหาเขาหาลูกหาพ่อหาแม่หาลูกหาหลานโดยเทินสาธุนะคะฉันขอนะคะฉันขอพูดนะคะแล้วก็จะบล็อกคุณนะคะ ขอได้เจอกันแค่นี้ฉันไม่ต้องการนะคะฉันไม่ต้องการไลค์จากคนที่นะคะต่อให้ฉันไม่ใช่พี่ใช่น้องแต่ฉันก็ ปกป้องคนที่ฉันนับถือว่าเขาคือน้องฉันนะ ไปที่ชอบที่ชอบนะคุณ <laughs> ได้รับคำพรจากฉันไปแล้วปากคนนี้นะคะดีใจที่คุณได้รับพรนะคะ <laughs> เรียบร้อยนะคะขอไปที่ชอบเด้อ ได้ไปแล้วนะคะได้พรอันประเสริฐไปแล้วนะคะ <laughs> ฉันไม่แช่งนะลูกฉันไม่ให้แช่งใคร แต่ฉันปกป้องสิทธิ์กับคนที่ฉันได้ชื่อว่าเขาคือน้องฉันเขาคือพี่คือน้อง ลุงป้าคือพี่คือน้องฉัน ไม่รู้ฉันอดไม่ได้แล้ว <laughs> จัดไปเรียบร้อยนะคะฝังลงนรกไปแล้วนะคะ <laughs> <laughs> ไม่ได้นะแอดยานี่ปกป้องคนที่รักนะ ปกป้องมากเลยนะ จริงๆ คนที่ ไม่รู้ว่าคนที่เรารักนะคะ จะเป็นคนที่โชคดีนะคะ หรือว่าโชคร้าย ถ้าฉันได้รักใครแล้วก็ ฉันก็ยอมรับต่อเขาจะผิดนะคะ เอ็ดหอมพูดเสมอนะคะ ต่อให้ลุงป้าขึ้นเขาลงห้วยนะคะ เอ็ดจันหอมนะคะ ก็ จะยังติดตามคุณลุงคุณป้านะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจ เพราะแอดหอมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าลุงกับป้าไม่ใช่คนทำนะคะ จะเป็นอวตารมาจากไหนก็แล้วแต่นะ แต่คุณก็ได้พรอันประเสริฐจากแอดย่าหอมไปแล้วนะคะ FC <laughs> อย่าได้ให้คนจริงๆไม่ด่าใครนะ ไม่ด่าใครนะ เป็นคนไม่ค่อยด่าใครนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะคะเนาะ ไปช่องน้องเบนเดี๋ยวแอดย่าอัน เดี๋ยวนะคะเนาะ ขอน้องเบนหรือว่าแม่ดีฮะเอาของน้องเบนก็ได้เอาแอดบัตก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดย่าขอ ไลฟ์สดในช่องของ น้องเขานะคะเนาะ เดี๋ยวแอดย่าขอไลฟ์ช่องในช่องน้องเบนก่อนเดี๋ยวแชร์ก่อน ของน้องเบนนะคะ สมบัตินะคะ โอ้ยทุกคนไปโน่นหมดเดี๋ยวแอดย่าขออันแชร์คลิปในอันช่องนี้กันนะคะเนาะค่ะอ๋อจำปาดงกำลังไลฟ์นะคะ แอดย่าก็ขอ กราบสวัสดีนะคะ เดี๋ยวนี่ใหม่นะจัดการเรียบร้อยฝังเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝังแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปดูที่จำปาดง